ชุดบทสวดเพื่อล้างคุณใสมนดำด้วยตนเองอะระหังสัมมาสัมพุทธโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวาคาโตภะคะวตาธรรมโม ธรรมังนามสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังคโฆสังฆังนามามิมะยังพันเตวิสุงวิสุงปะคณาทายะติตระเนนะสะหะ ปัญจศีลานิยาจามะทุติยมปิมักยังพันเตวิสุงวิสุงรัคขณาทายะติสระเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะตะติยมปิมักยังพันเตวิสุงวิสุงรัคขณาทายะ ติสระเนนะสหปัญจะศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุดังสระนังคชชามิดัมมังสระนังคชชามิสังขังสระนังคชชามิโทติยัมปิพุดังสระนังคชชามิ ทุติยมปิดามังสระนังคาชามิทุติยมปิสังขังสระนังคาชามิตตติยมปิพุทธังสระนังคาชามิตตติยมปิดามังสระนังคาชามิตตติยมปิสังขัง สระนังคาชามิปานาติปาตาเวระมะเนียสิขาปะดังสัมมาทิยามิอะดินนาดานาเวระมะเนียสิขาปะดังสัมาทิยามิกาเมสุมิชาจารา เวระมะเนียสิกาปะดังสัมมาทิยามิมุสาวาทาเวระมะเนียสิกาปะดังสัมมาทิยามิสุตราเมระยะมัชชะปะมาดาทานา เวรมะเนียสิกขาปะดังสัมมาทิยามิอิมานิปัญจะสิกขาปะทานิสัมมาทิยมิอิมานิปัญจะสิกขาปะทานิสัมมาทิยมิอิมานิปัญจะสิกขาปะทานิสัมมาทิยมิ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะอิติปิโสว,วิเศเสอิอิเสเสพุทธนามอิ อิเมนาพุทธตังโสอ,อิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอ,อิอโสตังพุทธปิติอิ อิเตปิโสวิเสเสออิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธเปติอิเอเตปิโสวิเสเสออิอิเสเส พุทธนาเมอิอิเมนาคุทธตังโสออิอิโสตังพุทธปตติอิอตติปตโสวิเสเสอิทิเอเสเสพคุทธนาเมอิอิเมนาคุทธตังโสออิ อิโซตังพุทธเปเตอิอิ n ane n ane n ane. เตเปโซวิเศเสอิส <scold clothing S 1> อิเศเสพุทธนามเอิเอกนาพุทธตังโซเอิอิโซตังพุทธเปติอิอิเตเปโซ วิเศเสอิอ er ิเสเสพุทธนาเมอิเอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิเอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ เอกเมนาพุทธตังโสเอกอิโสตังพุทธเปติอิอิเตติโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิเอกเมนาพุทธตังโสเอกอิโสตัง พุทธปปติเอสาธุสาธุสาธุาธนโมตัสสะพะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะกันโมกลางพุทธขวางไว้ทามามิได้ยะหวนกลับพระอระหัง จุดตตปัดพุทธังปกทำมังปิดสังคังมิตรนาอปัดสะนโมปัดวะพุทธะปัสสะพุทธังพระอัตระหังกันหะรำมังพระอัตรหังกันหะสังคังพระอัตรหังกันหะ สัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นนะกั้นโมกลางพุทธขวางไว้ทามามิได้ยัหวนกลับพระอัตระหังจุดติปัดพุทธทางปกธรรมังปิดสังขังมิตรนะอะปัดสัก นะโมปวัตวพุทธปัสสะพุทธังพระอัระหังกันหะธัมมังพระอัะหังกันหะสังฆังพระอัระหังกันหะสัะะะัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นนักกันโมกลางพุทธขวางไว้ทามามิได้ ยะหวนกลับพระอัระหังจุดติปัดพุทธังปกทำมังปิดสังขังมิดนะอัปัสสะนะโมปัตวะพุทธะปัสสะพุทธังพระอัระหังกันหะทำมังพระอัระหังกันหะ สังขังพระอัระหังกันหะสำม,มาทางไหนสำไปทางนั้นสาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะ ชัดยาสนากะตาพุทธ,ธาเชตวามารังสวาหนังจัตุสัจาสัพังระสังเยปิวิงสุนัราสภาตันหังกระราทะโยพุทธ,ธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตามัยหังมัทธะเกแต่มนิสรา สีเสปฏิถิโตไมหังพุทธโธธรรมโมทะวิโลจะเนสังโคปฏิถิโตไมหังอุเรสัพ,พะคุณากะโรหะทะเยเมอุณุรุโทสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทันโยปิติภาคัสมิงโมขาลาโนจะวามะเก ทักขิเสสวะเนมัยหังอาสุงอานันทะราหุโลกัสสปโจะมหานามโมปุภาสุงวามัสโสตะเกเกสตโตเปติภาคัสะมิงสุริโยวะปะพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภโตมมนิปุงคะโว กุมาระกะัสะโปเทโรมะเฮสีจิตวาะโกโซไมหังวัะเนนิจังปฏิทาสิคุณากะโรปุนโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศีวะลีเทราปัญจะอิเมชาตานลาเตติละกามะมะ เซสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตตะวันโตชิโนราาะาฉัลตตาศีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันธิตาระตะนางปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกัง พชักคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมระปริตันจะอาตานาติยสุตตกังอาตาเสชันังอาสิเสสาปาการสันธิตาชินานานา,นาวรสังยุตตา สัตตปาการลังกะตาวาตะปิตาทิสันชาตาพาหิรัตยตุปัทวาอาเซสาวินยังยันตูอนันตะชินะเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชะเรชินะปัญชระมัดชิมผิ วิหะรันตังมหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาเอเจวะมันตตโตสุขุโตสุรัโคชินานุภาเวนะชิตูปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะ ชิตันตรายโยสัตธรรมมานุภาวะปาลิโตจัตรามิชินปัญชะเรตีสาธุสาธุสาธุ นะโมต,าสาต,โตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมต,าสาต,โตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมต,าสาตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะข้าพระเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐานเพื่อขอขมานกรรมและอโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายหากกรรมใดที่ข้าพระเจ้าได้เคยล่วงละเมิดแก่ท่านผู้ใดในชาติใดๆก็ตามข้าพระเจ้า ขอขมากรรมและอะโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพระเจ้าด้วยขอโปรดอย่าได้จองเวรจองกรรมแก่ข้าพระเจ้าเลยและหากกรรมใดที่ผู้ใดก็ตาม กระทำแก่ข้าพเจ้าในชาติใดๆก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิน้นขอยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจักได้ไม่มีเวรไม่มีกรรมต่อกันด้วยเถิดสาธุ 萨埵สัตวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพะคะววโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะข้าพเจ้า,าขอตั้งจิตอธิษฐานขออำนาจบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เคยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาแล้วทุกชาติพบ ขออำนาจกุศลเหล่านั้นจงสำเร็จแต่ตัวของข้าพระเจ้าคุณแม่อารมณ์เทพรักดวงวิญญาณของคุณพ่อแจกเทพรักดวงวิญญาณของบรรพปุรุษทั้งหลายของข้าพระเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าของกายสังขารน,นี้หลวงพ่อโตหลวงปู่ทวดหลวงปู่มั่นพ่อท่านคล้ายหลวงปู่ดู่พ่อปู่ฤาษีชีวกพ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพ่อปูพ่พญาศิษฏ์โถกับทั้งบริวารทั้งห้ายสเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรหลวงปู่สุขวัดมะคำเท่าหลวงพ่อจรัญหน้องพ่อพุทธธาตุ พระแม่กวนอิมพระพรหมพระพิคเนธท่านเทพกวนอูเทพเทวดาผู้รักษาร่างกายของข้าพระเจ้าเทพเทวดาทั้งห้ายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินและ14ชั้นบาดาล อินพรมยมยักษ์คนทันนา,าคากรุตพระเพลิงพระภายพระพิรุณพระอรหันต์ทางร้ายพระพุทธเจ้าทุกๆุกพระองค์พระเจ้าแผ่นดินทางร้ายพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระยายม,มราชนายนิริยาบาลทั้งเทา้าจัตุโลกบาลสิริครุฑอัม,มาชั้นจัตุมหาราชิกาเบื้องบนจนถึงที่สุดพรมมา เบื้องต่ำขึ้นมาจนถึงมนุษย์โลกโดยรอบสุดขอบจักรวาลอนันตะจักรวาลบรรดาเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายบรรดาสัพพสัตทั้งหลายบรรดาพีปาพ่าผีเปรตสัมภเวสีทั้งหลายบรรดาเจ้าที่เจ้าทางผู้พิทักษ์ทรัพย์ทั้งหลาย ขอทุกท่านที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามมาแล้วทั้งหมดทั้งสิน้นโปรดจงรับเอาบุญกุศลที่ข้าพเจ้าแผ่ให้ไปนะบัตรนี้ด้วยเถิดข้าพเจ้าจะแผ่ไปทั้ง360ทิศให้ถึงทั่วทุกจักรวาล Ananta cakawan. Satu, satu. ธุเมื่อท่านทั้งหลายได้รับส่วนกุศลที่ข้าพระเจ้าแผ่ให้ไปนี้แล้วเขาโปรดจงมีความปิติยินดีมีความสุขได้จุดเตในภพภูมิที่สูงขึ้นได้บรรลุอรหันตธรรมในทิศเปื้องหน้า ในชาติพบที่สมควรต่อไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุาธาธอัระหังสัมมาสัมพุทธะคัวาพุทธังพัะวันตางอภิวาเทมิ สวาคาโตภพัคววตาธรรมโมธรรมมังนามสามิสุปฏิปันโนพัคววโตสาวกสังคโฆสังขังนะมามิสาทุสาทุ สาธุขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านทั้งหลายขอร่วมอนุโมทนาสาธุในการขอขมากรรมและอโหสิกรรมและขอให้ท่านเจริญบทสวดชุดนี้เป็นประจำทุกวันแล้วท่านจะได้พบกับปาฏิหาร ที่ท่านรอคอยและขอให้ท่านจงใช้โอกาสในการมีชีวิตที่สองนี้เพื่อการเจริญศีลเจริญธรรมตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมเพื่อการถึงบรรลุในนิพพานในโอกาสต่อไปขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยเถิดสาธุ Sa thu Sa